พระศาสดาตรัสว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เธอทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ปล่อยให้วันคืนล่วงไปล่วงไป นะ เราคิดว่านานนะ100 ปี100 ปีเราเนี่ยแค่วันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์ นะ เทวดาใช้เวลาแค่วันกับคืน ชีวิตเราหมดไปละ100 ปี แป๊บเดียวนะ100 ปีของเราแป๊บเดียว นะ วันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะเท่ากับ50 ปีมนุษย์ นะ ชั้นยิ่งสูงสูงขึ้นยิ่งนานขึ้นนานขึ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งยิ่งนานขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นอย่าประมาทในชีวิตพระผู้มีพระภาคไม่ให้ประมาทต่อความตาย เราก็จะได้